Smart City ครับเคยมีใครได้ยินคำนี้ไหมครับผม เรามาทำแบบทดสอบกันเล็กๆแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับช่วยหลับตาให้ผมจะพูดหนึ่งคำนะครับและภายใน 5 วินาทีเนี่ยให้ใส่รายละเอียดกับสิ่งที่เห็นนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับผมเคยเล่นเกมนี้มาหลายหนแล้วสนุกมากทุกครั้งนะครับ อย่าโกงนะครับ5วินาทีนะครับเริ่มหลับตาเลยครับผม ผมจะพูดหนึ่งคำนะครับพอได้ยินคำปั๊บคิดในสิ่งที่เราได้ยินเลยว่ามันคืออะไรนะครับเริ่มนะครับ เมืองอัจฉริยะ โอเคหมดเวลาครับลืมตาได้นะครับ ผมเนี่ยเล่นเกมนี้หลายครั้งแล้วนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่าสัก 200-300 คนได้นะครับแล้วผมก็ให้คนเหล่านี้สื่อสารมากลับมาที่ผมนะครับว่าเขาเห็นอะไรบ้างเอารายละเอียดที่เขาเห็นเนี่ยมาเขียนนะครับแล้วผมก็เอาภาพที่เขาเอาสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมาประมวลเป็นภาพนะครับถ้าทุกคนที่เนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่นะครับจะเห็นอยู่3อย่างด้วยกันนะครับภาพแรกก็คือภาพนี้ฮะ เมืองอัจฉริยะคือเมืองที่มีตึกสูงมากมายนะครับตึกสูงเหล่านี้คือภาพสะท้อนของความเจริญของอารยธรรมมนุษย์นะครับแล้วก็มีสะพานนะครับมีเรื่องของความโดดเด่นในเชิงสถาปัตยกรรม นี่คือภาพที่คน1ใน3เห็นนะครับภาพที่2คือรูปนี้ครับเมืองที่มีความ smart ในเชิงอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับอย่างเช่นเรื่องของถนนหนทางรถยนต์อัตโนมัติที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองนะครับนี่เป็นภาพที่2ที่คนมักจะเห็นกันก็จะพูดถึงอยู่คล้ายๆกับรูปแรกนะครับก็คือเรื่องของความก้าวหน้าความล้ำหน้ารูปที่3คือรูปนี้ฮะ เมืองที่คล้ายๆกับออกมาจากหนังวิทยาศาสตร์เลยนะครับก็คือมีหุ่นยนต์เดินไปเดินมามีโดรนบินไปบินมาแบบที่ว่าน่าจะเป็นเมืองที่อนาคตอันใกล้นี่เรายังไม่ค่อยเห็นหรอกครับน่าจะเป็นสัก10ปี20ปีจากนี้ไปอันนี้เป็นภาพที่3ที่คนเห็นนะครับส่วนใหญ่คนจะเห็น3ภาพนี้ด้วยกันนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นภาพไหนกันบ้างนะครับ ทีนี้3ภาพนี้มันถูกหรือมันผิดนะครับคำตอบคือถูกนะครับนี่คือภาพของเมืองอัจฉริยะที่มีความเป็นไปได้ในอนาคต แต่ที่ผิดนะครับก็คือว่ามันทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าคำว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของผมในวันนี้คือมาให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนิยามที่มาที่ไปของมันว่าคำว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยจริงๆความหมายของมันเนี่ยมันคืออะไรและมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเลยนะครับสารภาพ วันแรกที่ผมมาทำงานที่สำนักงานมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Smart City ของประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับวันนั้นผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า Smart City แปลว่าอะไรนะครับแต่ที่ผมไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นเพราะว่าคำว่า Smart City เนี่ยเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับยังไม่มีมหาวิทยาลัยไหนในโลกที่สอนเรื่องนี้โดยตรงงั้นแล้วคนที่มาทำด้าน Smart City เนี่ยคือคนที่มาจากหลากหลายสาขานะครับซึ่งผมเนี่ยก็พยายามที่จะตะบี้ตะบันอ่านหนังสือทุกเรื่องที่มีนะครับที่ร้านหนังสือเองที่ห้องสมุดเองอ่านเท่าที่หมดที่มีเลยที่มีคำว่า Smart City อยู่เพื่อจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมว่า Smart City อะไรกันแน่นะครับช่วงเดือนแรกที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยก็เลยเหมือนกับเป็นช่วงที่หาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วบังเอิญโชคดีว่าได้ไปดูงานนะครับที่เมือง Smart City หนึ่งนะครับที่เขาก็เชิญผมไปนะครับ นั้นเนี่ยผมก็ตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงเลยนะครับก็ตื่นเต้นมากนะครับตื่นเช้านะครับนาฬิกาปลุกผมขึ้นมาว่าข้อมูลของ มึงเข้ามาจากทุกที่ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านการจราจรทางด้านลมฟ้าอากาศนะครับแล้วก็ทางด้านตารางเนี่ยเพื่อมาประมวลว่าผมควรจะตื่นตอนกี่โมง เสร็จแล้วผมก็กดปุ่มนะครับเรียกคนอาหารเช้ามาส่งนะครับก็มาส่งเป็นอาหารเช้าที่เขาใส่ข้อมูลไปแล้วว่าผมชอบทานอะไรนะครับแล้วก็ไปทานก็กดปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับระบบคำนวณให้ผมเลยนะครับในสมาร์ทโฟนว่าผมควรจะเดินออกจากประตูกี่โมง เพื่อจะไปถึงป้ายรถเมล์กี่โมง เพื่อจะขึ้นรถไไปถึงที่ทำงานเวลาไหน โดยใช้เวลาการรอน้อยที่สุดนะครับถึงที่ทำงานก็ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดิมนะครับเป็น key เป็นประตูเป็นกุญแจในการเปิดประตูเข้าไปทำงานนะครับเข้าไปที่ทำงานแล้วนะครับก็ใช้มือถือเครื่องนั้นเชื่อมต่อข้อมูลของห้องทำงาน แล้วก็คนทำงานด้วยกันนะครับตอนเที่ยงก็ใช้มือถือเครื่องเดิมนะครับในการที่จะสั่งอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการสั่งอาหารของเราเนี่ยระบบจะคำนวณไม่ได้ว่าผมต้องการจะทานอะไรและทานเมื่อไหร่นะครับจากนั้นเองตอนบ่ายนะครับก็ใช้มือถือเครื่องเดียวกันนะครับกลับมาทำงานเป็นกุญแจเข้าไป แล้วก็ใช้ในการจัดการตารางงานต่อนะครับตอนเย็นจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับก็มือถือเครื่องเดิมนะครับในการที่จะเรียกรถเพื่อจะให้รถเนี่ยพาไปร้านอาหาร แล้วก็ใช้มือถือเครื่องนี้นะครับในการที่จะจองโต๊ะที่ร้านอาหาร แล้วก็สั่งอาหารแล้วก็จ่ายเงินนะครับวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมใช้มือถือเครื่องนั้นเนี่ย9ชั่วโมงนะครับแต่ที่พีคสุดเลยเนี่ยก็คือตอนที่ผมกำลังจะกลับบ้านปรากฏว่ามือถือแบตหมดนะครับ บ้านผมโรงแรมที่ผมอยู่ตอนนั้นนะครับเพราะไปดูงานเนี่ยห่างจากที่ผมไปทานอาหารเนี่ยประมาณ 5 กิโลเพื่อนกลับไปหมดละนะครับทีเนี้ย ของผมเนี่ยก็อยู่ในมือถืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็น e-payment 100%เนื่องจากเป็นเมือง smart city ใช่ไหมครับจะไม่มีการใช้เงินต่อไป แผนที่ Google Map ก็อยู่ในมือถือเหมือนกันนะครับ การเรียกรถนะครับแอปพลิเคชันก็อยู่ในมือถือเหมือนกันพอมือถือหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลายเป็น ใน smart city ครับเพราะว่าไปไหนก็ไม่ได้เดินทางก็ไม่ถูก map ก็ไม่มีวันนั้นเดินทางกลับบ้านเนี่ย5กิโลด้วยกันนะครับทุกๆก้าวที่เดินกลับเนี่ยก็รู้สึกโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงยอมให้มือถือมาครอบครองชีวิตผมได้ขนาดนี้นะครับ เรื่องนี้มันฝังใจผมมาทุกวันนี้นะครับทำให้ผมเข้าใจว่าความเป็น smart city เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเครื่องมือก็ได้นะมันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มาตอบโจทย์ของชีวิตคนมากกว่าการเอามันมาอยู่ข้างหน้า และทำให้เราต้องเป็นทาสมันนะครับอีกเมืองนึงที่ได้ไปนะครับเป็นเมืองที่มีการมองภาพนี้ไปในมุมมองที่แตกต่างไปนะครับดูภาพนี้ให้ดีนะครับนี่ก็คือของเมืองที่ผมไปมาเมื่อกี้กับเมืองนี้ครับ รูปนี้ สิ่งที่มองเห็นกับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีความหมายพอๆกัน สิ่งที่มองเห็นก็คือคนมีความสุขใช่ไหมครับนอนเปลยวนนะครับมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพื้นที่สาธารณะสีเขียว สิ่งที่มองไม่เห็นคืออะไร คือ Technology นะครับเราจะไม่เห็นหุ่นยนต์เดินไปเดินมา ไม่เห็นโดรนบินไปบินมานะครับแต่ว่าการส่งสัญญาณกันของระบบการจราจรเนี่ยทำให้คนเนี่ยเดินทางได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นอุบัติเหตุน้อยลง ถึงบ้านเร็วขึ้น 45 นาที มีเวลามานอนเปลยวน นะครับคุณภาพอากาศก็ดีนะครับเพราะว่ามีการใช้ระบบเซ็นเซอร์ที่คำนวณคุณภาพอากาศ ให้กับคนรู้ว่าที่ไหนควรจะไปวันไหนตอนไหนนะครับทำให้คนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลน้อยลง 80%โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับขยะในเมืองนี้ไม่มีเลยเพราะว่ามีการคำนวณระบบให้ชัดเจนว่ารถขยะเนี่ยควรจะมาเก็บขยะร้านไหน เพื่อให้ทัศนียภาพของเมืองเนี่ยดูสวยงามตลอดเวลานะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะเทคโนโลยีอยู่ข้างหลังทำงานเพื่อตอบโจทย์ของมนุษย์นะครับ อันนี้คือ Smart City ที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่เมืองที่ต้องใช้มือถือตลอดเวลานะครับ เมืองนี้นะครับ ตอนที่ผมไปมาเนี่ยก็ไปไหนมาไหนไม่ต้องใช้มือถือเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันทำงานได้ดีหมดแล้วด้วยเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่อยากเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นเรื่องที่ฝังใจมาถึงทุกวันนี้นะครับ อยากให้คนเข้าใจว่า Smart City เนี่ยคือเมืองที่เทคโนโลยีทำงานเพื่อเราแทนเรานะครับ ทีนี้เรื่องที่2นะครับผมมีเพื่อนเขาเนี่ยชอบออกกำลังกายมากนะครับผมชอบโพสต์รูปเขาเนี่ยเข้ายิมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือว่าเขาชอบเข้ายิมนะแต่เขาไม่ชอบขึ้นบันไดนะครับแม้แต่ห้องทำงานเขาอยู่ชั้น2นะครับพอลงขึ้นขึ้นลงลงวันหนึ่ง10 ครั้งเพื่อจะไปซื้อกาแฟเนี่ยเขาไม่เคยใช้บันไดเลย แต่ว่ายอมจ่ายเงินเดือนละหมื่นเข้ายิม ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเขาเป็นคนย้อนแย้งหรือเปล่านะครับว่าการขึ้นลงบันไดมันก็เป็นการออกกำลังกายนะทำไมเขาถึงไม่เข้าต้องไปยิมนะครับก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเขาเป็นคนย้อนแย้งทางอารมณ์ จนมาวันนึงคิดได้ว่าจริงๆแล้วผมไปตัดสินใจเขาเร็วเกินไปนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ย้อนแย้งหรอกนะครับ แต่ว่าการขึ้นบันไดเนี่ยมันไม่สนุก ไม่เหมือนกับการไปยิมใช่ไหมครับไปยิมเราได้เลือกเครื่องเล่นแตกต่างกันนะครับเราได้ถ่ายรูปให้คนดู ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเหมือนกันระหว่างการเข้ายิมกับการขึ้นบันไดเนี่ยอันนึงสนุกอันนึงไม่สนุกนะครับก็เลยทำให้ผมมานั่งคิดได้ว่า จริงๆแล้วเมืองที่ดีเนี่ยมันต้องมีมากแค่ฟังก์ชัน หรือว่าอรรถประโยชน์นะครับการขึ้นบันไดอาจจะเป็นการออกกำลังกายเหมือนกับการเข้ายิม แต่ว่าอันนึงเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันนะครับล้วนๆเลยการขึ้นบันไดคือพาเราจากจุด A ไปจุด B แล้วก็ได้ออกกำลังกาย แต่เข้ายิมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายบวกกับเรื่องของความสนุกในการเปลี่ยนวิถีการออกกำลังกาย ในการได้แชร์รูปที่ตัวเองถ่าย ในการได้ไปหาเข้าสังคมกับคนที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับเมืองก็เหมือนกันนะครับเมืองที่กลายเป็นแหล่งวัฒนธรรมแหล่งนวัตกรรมเนี่ยเพราะว่าเมืองมันมีมากกว่าแค่ประโยชน์ มันมีทั้งเรื่องความหลากหลาย ทางวัฒนธรรม ทางสังคม ทางเศรษฐกิจ เมืองทำให้คนอยากเข้ามาอยู่ ความคิดไม่เหมือนกันมาเจอกันนำไปสู่นวัตกรรมดีๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เมืองมันทำให้คนเข้ามาหาเขานะครับงั้นแล้วเมืองที่ดีมันต้องมีมากกว่าแค่ฟังก์ชัน มันต้องสนุกด้วยนะครับ อย่างรูปการเดินทางเดินไปมันก็น่าเบื่อนะครับเป็นไปได้ไหมว่า e-scooter เนี่ยมันจะเข้ามาทำให้ประสบการณ์ของคนที่ใช้เมืองนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรือว่าต้นไม้นะครับทางขี่จักรยานทำยังไงดีให้การเดินทางที่มันดูน่าเบื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีสีสันมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเช่นเดียวนะครับพื้นที่สาธารณะที่เรามักจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าจะถูกออกแบบมาในการใช้งานเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าสุนทรียภาพจากจินตภาพที่มากกว่ากายภาพ ตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดในเมืองที่มันอัจฉริยะที่มัน smart กว่าเดิม เรื่องที่3นะครับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วครับ เครื่องนี้นะครับวันก่อนผมไปบรรยายให้กับน้องๆนะครับที่เพิ่งจบปริญญาตรีเขาก็ถามว่านี่คือเครื่องอะไรนะครับแต่ว่าดูจากทุกคนแล้วน่าจะรู้จักกันใช่ไหมฮะนี่คือเครื่องพิมพ์ดีดนะครับผมซื้อเมื่อปี 22 นะครับตอนนั้นซื้อ 3,600 เงินเดือนพ่อผมตอนนั้นประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ว่าผ่อนเงินกับผ่อนบ้านเลยฮะกว่าจะผ่อนหมดนะครับทุกคนคงจำได้ใช่ไหมครับ ผมจะเอารูปนี้เอาที่เอามาให้ดูเพราะว่าผมยังใช้งานเครื่องนี้อยู่ครับใช้ทุกวันด้วยนะครับอันนี้ผมถ่ายมาจากโต๊ะทำงานผมเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยข้อหนึ่งเลยนะครับมันทำให้ผมมีสมาธิครับเวลาผมมีอะไรที่ต้องพิมพ์แล้วมันสำคัญสำคัญเนี่ยถ้าเกิดผมใช้คอมเนี่ยเดี๋ยวไลน์ก็เด้งเดี๋ยวมือเดี๋ยวอีเมลก็เข้าเดี๋ยวก็มีคนโทรเข้ามามันจะวุ่นวายไปหมดเลยแต่ก็ใช้เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยผมจะมีสมาธิแบบ100%เลยนะครับจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการพิมพ์ออกมาอย่างรวดเร็วนะครับข้อ2ก็คือว่าการที่ผมต้องกดแป้นพิมพ์ดีดเยอะๆเนี่ยนะครับมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพิมพ์เนี่ยมันเป็นศิลปะมากกว่าเป็นแค่สิ่งที่เราพิมพ์บนคีย์บอร์ดแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสะกดผิดน้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยไม่มี auto correct ให้ผมถูกไหมฮะ <laughs> ผมพิมพ์อะไรไปเดี๋ยวต้องจำได้ว่าคำนั้นสะกดยังไงซึ่งมันสมองของผมเนี่ยมันดี ครับผมจำคำได้นะครับข้อ3ก็คือว่าพิมพ์เสร็จปั๊บดึงออกมาไม่ต้องไปรอปรินเตอร์ว่าปรินมันจะต่อติดไหมนะครับนี่เป็นข้อดีถามว่าผมฟังเรื่องเครื่องพิมพ์ดีดนะครับจะบอกให้ฟังว่า Digital มันคือเครื่องมือนะครับเครื่องพิมพ์ดีดมันตอบโจทย์ผมเครื่องพิมพ์ดีดไม่ใช่ Digital แต่มันตอบโจทย์ผมมันเป็น Technology ที่เหมาะสมกับผมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Smart City ต้องเป็นเมืองที่ Digital จ๋าหรือว่าเป็น 5G หรือว่าเป็น 6G มันเป็นสิ่งถ้าสิ่งที่มันตอบโจทย์ของคนได้แม้แต่อนาล็อกก็ work เหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูดให้ฟังนะครับไหนๆก็ไหนๆนะครับผมก็รับลูกๆคือไปดีดมาเลี้ยงดูเพิ่มเติมนะครับปัจจุบันมีประมาณ4เครื่องนะครับวันไหนเอาบ้านแม่ก็ตกใจลูกเอามาทำไมเลยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะสรุปนะครับผมคิดว่าคำว่า Smart City เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คนจะได้อะไรไปจากผมสักหนึ่งอย่างที่ผมมาแชร์ให้ฟังเนี่ยอยากจะให้ได้ไปแค่อย่างเดียวเลยก็คือให้เปลี่ยนนะครับว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยเป็นว่าเมืองฉลาดนะครับมนุษย์เรานะครับ อยู่มาได้บนโลกใบนี้นะครับจาก Homo erectus มนุษย์ยุคแรกเลยเนี่ย2ล้านปี Homo sapien 250,000 ปีนะครับเราเริ่มทำเกษตรกรรมแล้วเราเนี่ยก็เริ่มที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ย400 ปีปีนึงมานี้เองเนี่ยที่คนเนี่ยเริ่มที่จะใช้เมืองเนี่ยเป็นรูปแบบการอยู่อาศัยที่เป็นรูปแบบที่สำคัญที่สุดนะครับก่อนหน้านั้นเป็นชนบทก่อนหน้านั้นเป็นเกษตรกรรมตอนนี้เมืองเนี่ยครับคนมาอยู่ในโลกของความเป็นเมืองเนี่ยเกินครึ่งของโลกนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความฉลาดนะครับเราถึงไม่สูญพันธุ์เราปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆด้วยวิธีที่เหมาะสมอันนั้นคือความฉลาดนะครับเช่นเดียวกันเราอยากได้เมืองที่ดีเพื่อเศรษฐกิจที่ดีเศรษฐกิจที่ดีต้องเกิดจากสุขภาวะของคนที่ดีถูกไหมครับสุขภาวะที่ดีเกิดจากเมืองที่ดีเราจะได้ให้เมืองที่ดีเป็นรากฐานสำคัญต่อการสร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมที่เหมาะสมกับคนในปัจจุบันนะครับผมมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครพูดว่าไม่เอาหรอกเมืองฉลาดนะครับคนอาจจะบอกว่าเมืองอัจฉริยะไกลตัวนะครับวันก่อนผมก็ไปคุยกับท่านนายกเทศมนตรีท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าท่านไม่อยากทำเมืองอัจฉริยะเพราะท่านรู้สึกว่ามันไกลตัวท่านอยากไปทำเศรษฐกิจฐานรากมากกว่านะครับผมก็เลยคุยกับท่านประมาณนี้นะครับว่าจริงๆแล้วท่านลองเปลี่ยนคำได้ไหมเวลาเราพูดว่า smart เนี่ยเราคิดถึงคนที่มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆนะครับท่านคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าท่านอยากให้เมืองท่านเป็นเมืองที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมถูกไหมครับแค่นี้ครับท่านยิ้มเลยแล้วก็บอกว่าโอเคเรามาทำเมืองฉลาดกันดีกว่านะครับผมก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับว่า ให้ช่วยกันไปบอกทุกคนในครอบครัวนะครับว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับมันอาจจะฟังดูดี แต่จริง ๆ แล้วอะ Smart City เนี่ยขอแค่เป็นเมืองที่ฉลาดขึ้นก็พอ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือความสามารถในการที่จะเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ให้คนเนี่ยดึงเอาศักยภาพตัวเองออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ดีที่สุด ตรงเนี้ยนะครับอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนช่วยกันครับ ขอบคุณครับผม